เออเออลูกดาก็ดี
<laughs> เออย่างเลาะบ้านนะจ๊ะพี่น้อง มันนั่น ลูกหลานก็อยากไปน้ำสิให้หนูแดงพาไปเบิ่งอันกอไผ่ ไปบ้านนี่ลูกหลานกับมาเป็นฝุ่น หมดครอบครัวโลด <laughs> เป็นขบวนสิไปซองเบิ่งอันป้าเพิ่นบอกว่าเทียมีอันหน่อไม้เพิ่นว่า หนูใส่มาแต่ฝุ่นเทอยากหน่อไม้เพิ่นว่าก็เลยว่า หามีเด้จ้ะหามี ไปนี่แหละบ้านน้องเฮาพี่น้องเพราะว่าบ้านอันพี่น้องเจ้าของนั่นล่ะเพิ่นว่ามันเคยเกิดมันเกิดอยู่เรื่อยๆเพิ่นว่าน่ะนะก็เลย สิไปเบิ่งถ้ามันมีก็ได้ก็สิเอาไปแกง หน่อไม้สดนี่ชอบหลายๆ มิ้นมิ้นกับไอรีน
ไอรีน
ไอรีนกับมิ้นจอดก่อนลูกหันหน้ามาแล้วสวัสดีค่ะดูสิ
หันหน้ามา
สวัสดีค่ะ
เออเว้ย่เก่งมาก
โอ้เก งเก่งทั้งสองเลยเก่งมาก <laughs> บาจิถือกันนี่นั่นพี่น้อง <laughs> ย่ามนั่นเพิ่นก็นั่นเที่ยงกันตามภาษาเด็กหน่อยค่ะ สองนาทีก็ถือกัน
กับเอียง
พี่น้องจ๋าหุ่นได้กระต้าพร้อมเด้
อย่างบัวนี้มัน
ว่าไม่กระต้าหมากจ้า <laughs> แต่ว่าดีอยู่เด้กระตาแบบนี้ใส่เครื่องสำอางใส่ยังหิวไปใส่ก็สบายได้นี่จัน
เออ
เออ
แต่ไม่ลุงเอาหอยคอยเลยสอง
ดีอยู่เออ
เอาเอา
อัน
นี่จ้ะ
ไม่เล่นนะคะ
กำลังพากันยางไปเบิง
ไม่เล่นค่ะ
บ้านอันนั้นบ้านพี่น้องบ้านป้านั่นแหละก็เลยสิอันนั้น
ห้ามเล่นห้ามดูค่ะ
ก็เลยสิไปเบิงว่ามันมีบ่เพิ่นว่ามันออกเรื่อยๆเด้เพิ่นว่าเพิ่นมาเพิ่นว่าไส้มากิน
ไม่ไม่เอาค่ะ
มากินอันอหย่างก็
เออพี่ไอรินยังไม่ดูเลย
มากินหน่อไม้ เอาจันผู้นั้นเพิ่นเพิ่นเบิ่งคลิปอันป้าบ่ ที่ว่ามันมีเห็ดนั่นแหม
สิเมนตัวไม่ยคุณแล้วก็สิเบิ่งตัวแล้วยังว่า
เพิ่นว่าเอาเห็ดมากินแน่ที่
เออ
เพิ่นทวงผิดคนนั่นนะ
เฮ็ดไม่กินแน่ค่ะเห็นว่าแต่ก็งงคือกัน
เออ เออว่าเพิ่นเห็นหน้าน้องอยู่นะเพิ่นว่าบ้านเป็นชาย กับอีกผู้หนึงอะนะ โอ้ยบ้านผู้ใหญ่บ้านว่าซั่นโอ้ยระวังเพิ่นจับเด้ออย่าขี้ดื้อเด้อ
บ้านผู้ใหญ่บ้าน นี่บ้านผู้ใหญ่บ้านมันจะเรียกเขาว่า นั่นบ้านน้องเขาให้อยู่บ่
มาแล้วบ่แม่ลุง นี่ล่ะกอไผ่ ของแม่จุ๋ม พี่น้องเจ้าของจ้ะ
ระวังมันสิแทงตากันเด้
ไม่ได้
อ
มันจะไม่มีหน่อเลยมีแต่แหนงอืม
นี่กัน เนียงหลายหลายฮะ
เอาไหมเอาแหนงเนาะเอาเนาะ
สิพ่อแกง
นี่สิพ่อแกงหมดเหรอไม่แดง
แกงใส่นั่นใส่นี่เอาบ่
พูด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 บ่มีแนวขอ
มันสิมันสิพ่อแกงหมดเหรอไม่แดง
พ่อมันเอาบ่ได้ที่ละบ่มีไม้
มันอยู่สูงเนาะ
บ่มีไม้ขอ
นี่แหนงหนึ่ง
บ่มีไม้ขอ
อัน
เลยบ่
นี่เดี๋ยวจันนี่นี่นี่เห็นไหมยังสีเอาได้บ่เออ
เออเออเอา เอามีด
เอามีดปาดเอาเนาะ มีเพิ่นมีกอเดียวนี่บ่ไม่แดง
บ่ปาดก็หักเอา
เออ
แหนงมัน
เย้ โอ้ยบ่มีหนอพี่น้องช่วงนี้หากินยากเด้อหน่อไม้สดนั่นหมายถึงที่เกิดเอาเองนี่
เอ้ย
ที่เกิดของเจ้าของนี่โอ้ยต้องใช้มีด
ก็ แพ้ดิน
ต้องใช้มีดมันเอามีดมาพร้อมเด้
เอ้ย
อย่าสู้กันเด้อลูกเด้อ
มึงมีคือ เข้าเลย
อันมีดเอากระตามาให้ป้าเร็ว
นั่นเด็ก
นั่นละถือมาจ้า
อ่ะซื้อมา
อันนี้นะมา
Thank you.
Thank you ทอมมามา
<laughs> Thank you very much จ้าลูก
ทอมมาบอย
เบาเบาๆลูก
แม่บ้างอันนี้จะอุ้มหนู
อย่าอุ้มกันค่ะอย่าอุ้มกัน
ไม่มีหนูคือนักแค่
อืม
อุ้มกัน
ไม่อุ้มกันที่ละลูก
อู้ไม่ได้
มันมีแต่แหนงมันพี่น้อง
จะเคยจ้ะ
จะแหนงมัน
มีแต่แหนงนั่นแม่แดงเนี่ยแหนงใหญ่อยู่นั่น
พุ่นอยู่เทิงพุ่นนะเฮ็ดจังได๋สิเอาได้
เอาไว้อยู่สูงสูงพุ่น
แต่แหนง
อ่า
มี
เห็นไหม
เฮ้ยเล่น
เลาะมึงน่ะมันมันใหม่อย่างมันสั้นอยู่นะ
เฮ้ยไม่มีอันนี้มันบาลาม
นี
ลองดูเลยมีแต่
่
อืม
เออ
นั่นเด็ก
ไม่อย่างมัน
มากับซ้ำ
มันแม่นอยู่บ่
โอ้หาหน่อไม้จ้า
หาทำไมไม่ไง
หน่อมันนั่นบ่ค่ะ อะไรจะว่าป้าเติมเราไปซองเบิ่งเทียมีหน่อก็เลยมาซองเบิ่ง
มีจำมือ
นี่
มีไม่อยู่จ้าอย่ามายุ่งกับเขา
แม่นค่ะแกงคนๆสดๆหุ่นแม่แดงแล้วต่อยเอาหุ่น แล้วต่อยเอาดิ
ต่อยเอาเด้มันก็บ่ลงเด้นี่เฮา
ต่อยเอาต่อยเอา
เจ้ามีแม่คนเดียวค่ะ ดูค่ะ
เอาน้องมิ้นน้องมิ้นจ้า
มีแม่มีแม่มีแม่
เบิ่งแม่ไปหาทางคุณบ่
แล้วก็มีแม่
อืม
มีสมน้ำแม่
แย่ก็เลยบ่เอาเลยยางมาทางบ่
มีสมน้ำหนา
นนลาดยางก็ได้ค่ะเบิ่งทางหุ่นเจริญหมดแล้ว หมู่บ้านตอนนั้นฉันทายไปทางบ้านแม่แดงเขาจะว่าแม่นบ้านนั่นหมู่บ้านหม่ำจกมกบ่ว่าซั่นที่บ้านทายหนังอะนะมาหม่ำจกมก
จกมุก
เออ
นี่ล่ะจ้าพี่น้องแนวอยากกินมันบ่ได้แพงได้หยังเดะแต่ว่ามันแพงอยู่ในใจหมายถึงว่ามีคุณค่าที่สุดในใจของเรานั่นนะพี่น้องเป็นแนวที่ แม่พากินแต่น้อยน้อยนะจ๊ะ
แก่
ก็ไก่กันดีฮะ
ปอกอันนั้นได้บ้านพี่น้องได้แหนงเอาใหม่มามาปอก
ปลาทูมันอยู่ได้ไง
เพิ่นว่ามันแสบกว่านอมันคนตัวนั้นว่าซั่น
ปลาทูแฝ
เพิ่นว่าแล้วก็แสบอีหลีเด้อันให้เขาเจ้าเฮ็ดกินน่ะ
ตอนแต่ก่อนน่ะแบบว่าทุบก่อนสิไปต้มเนาะพี่น้องมันมันจะมุ่นได้สูตรใหม่แล้วก็คือต้มก่อนพี่น้องต้มแบบนี้ล่ะตัดเป็นท่อนหรือว่าเป็นแหนงยาวยาวเลยจ้ะแล้วก็เอาไปต้มค่อยมาทุบทีหลังแล้วก็เอาไปแกงพี่น้องจ๋านี่คือสูตรแม่ใหญ่ <laughs> แม่ใหญ่เล็กอั่นอยู่ใกล้ใกล้กอไผ่เพิ่นมาชวนเอ้อเพิ่นมาชวนคุยนะคะเพิ่นก็บอกว่าแบบนี้น่ะมันจะแซ่บมันจะบ่เละน่ะนะพี่น้องจ๋า
ผักขาเนาะ ผักขากำลังงามเลย ยอดผักขากำลังงามใส่บักอื้อนิดนึงอย่าใส่หลาย คนลูกหลานจะไปสนันอยู่ทั้งหมด ลูกหลานหลาย ผักสวนครัวรัวกินได้จะมาเอาผักชะอมพี่น้องค่ะเพิ่ง ผักชะอมกำลังร่างงามๆหรือผักขาจ้าเอาไปแกง เอาไปแกงหน่อไม้ นี่ผักอันนี้เพิ่นจะนั่นไว้ หัวตะไคร้จ้า พี่น้องค่ะ ป้าอยู่พี่ นี่แล้วพี่น้องแนวอันนั้น แนวมักได้หมายถึงว่า บรรยากาศบ้านๆเฮาแบบนี้ มันก็ นั่นตัวพี่น้อง เก็บผักเก็บอัน
ป่าไฟ
จ๋า เก็บนั่นเก็บนี่ไปใส่แกง
ป่าไฟเห็นอย่าง
ป้าเก็บอันนี้ ป้าเก็บผักชะอม
น้ำมันโนมาบัง
อืม
อันอันกบบ่
ค่ะมองเลี้ยงกบตัวนั้นลูกแต่ว่าเพิ่นบ่ ตะไคร้ก็คือหัวสิงไคร้ก็ซั่นดอกบอกหลาน เนาะ นี่เหลืออีกอันนึง เอาอีกจัก แห้งตัดแห้งแตก ตะไคร้ตะไคร้
โอ้ยกูเหลือเบื่อเนาะ เบื่อเบื่อกูเหลือเบื่อ ไป ไปหาป่าจัน มา ไม่รู้ไปหาใคร ป่าจันมาตู้ตู้บ่ ตู้ตู้ตู้
เดี๋ยวพี่น้องแนวมันเป็นอันนั้น แนวมันเป็นตาแซบโอ้ย <laughs> ตะไคร้ เดี๋ยวฉันก็ออกมาสวน ตะไคร้กับชะอมนี่ละจ้ะ เดี๋ยวไปเอาอันนั้น ไปเล่มอีหยังก็ไปเล่มใบแมงลักผักอีตูเพราะผักอีตูอยู่แถวนี้มันยังหน่อยอยู่กินไปเรื่อยๆ
ไปนั่งเบิ่งอุ้ยวนเบิ่งหน่อย
ผักอีตูเยอะไหนไหนนี่หนูเก็บมาบ่หรือยังแม่ดมเบิ่งบ่แม่นนี่ผักอีตูนี่มีซ้ำนี่เบิ่งมันตายแล้วว่าซั่น เอามันมันมันนั่นเด็ดมาให้ป้าได้มิน ใส่พอหอมหอมพอว่า <laughs> พอมันอันนั้นเดี๋ยวเบิ่งป้าเด็ดตัวนี้เออมา มันแห้งหน่อย Thank you Thank you very much พูดดูสิ
กินมาดีวะ
เออเฝ้าเบิ้งอันน้องอันนั้นชื่อว่าหยังก่อนนี่
หนูหนูไม่น้อง
เออน้องน้ำมนต์เฝ้าเบิ้ง Thank you very much
นี่คือมันน่ะ
เออนั่นแหละแปลว่าขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
มือนี่หนูไม่น้องแล้วเพราะว่าเป็นน้องของไผ่น้องหยัง
ๆเหรอ เหรอ
น้องน้อง
โอเคมีแค่นี้พอแล้วลูกมันหมดแล้ว
มันน่ะ มันน่ะมันน่ะน้องเวฟน่ะ
หมดแล้วเบิ่งว่าอีตูมีซ้ำนี่พี่น้อง <laughs> มันอันนั้นมันบ่ขึ้นบ่ทัน
เอาไปเฮ็ดหยังอ่ะ
เอาไปใส่แกงหน่อไม้ลูก
นี่ดิ
อืมเอามานิดนึง เอาไปใส่แกงหน่อไม้
เอือดัก ย่อยคือน้ำมันนี่เด้เป็นร้อยบาทเด้
อืมแขนน้ำมันต์ไปถูกยัง
อาเสเพชร
อ๋อ อ่านไปพอแล้วพอแล้วไปลูกไป
เอา
พูดเห็นบ่บาทเป็นแกงนะจ๊ะ แกงใส่ย่านางสมุนไพร
เออมือท้ายตอนทุบเนาะ
ก็ตำเจลเออยังก็
ตอนทุบ
โอ้ตอนทุบเออได้อย่างก็แหนงมันเขาเอิ่นเนาะเขาต้องทุบเอานะจ๊ะ
อืม
มันมาต้มก่อนยังทุบมาสั่นดีอยู่แม่นวะเออมันยังบ่แตกนะมันมีสองสูตรบางคนก็แกะแล้วทุบเลยมันมันมันมุนโพดมันว่าอันนี้แบบต้มก่อนค่อยมาทุบนี่ดีอยู่จ้ะพี่น้อง
ต้มก่อน ดีโอเค
นี่ได้กินสมใจแล้วเว้าหยังก็มาอีกดีตัว ตอนแรกว่าอยากกินแกงหน่อไม้หันบ่มีมาสั่น
อืม
พอดียายเติมมาไปซองเบิ่งมาสั่นก็เลยไปซอง อ่า แล้วก็ใส่ปลาแดกเข้าไปก็แซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง สดๆ